นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากขบวนเสด็จผ่านไปแล้วนะครับ คนก็เดินเที่ยว ปิดถนนเยาวราชนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง ถนนเยาวราชนะครับ วันนี้ขึ้น <coughs> มาที่สถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปฝั่งเจริญกรุงซอยสิบหกนะครับ ไป ฝั่งเยาวราชฝั่งโน้นนะ คนเยอะมากเลยนะครับ แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นนะครับ เนี่ยครับเดินจาก สถานีรถไฟฟ้ามังกรนะครับ เข้าซอย เจริญกรุงสิบหกนะ ทะลุออกมาบริเวณ ไชน่าทาวน์นะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่าน ที่เป็นศูนย์กลางจัดงาน วันตรุษจีนนะครับ คือคึกคักมากนะปิดถนนไปแล้วนะครับ เนี่ยสวยงามเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับวันนี้ ขออภัยนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าผมใช้มือในการจับกล้องนะ เนี่ยครับ โอ้โห คนก็มาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาเก็บภาพที่ระลึกนะครับ โอ้โห วันนี้รู้สึกว่า อ่า บรรยากาศแบบ <laughs> ชื่นมื่นนะคึกคักมากๆเลยนะครับ ของกินอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีการเชิดสิงโตนะ แต่อาจจะต้อง อ่าไปดูช่วงโน้นนะครับ คิดว่านะ ฝั่งโน้นรู้สึกจะมีเวทีด้วยนะครับ ของกินนี่สองข้างทางนะครับ แต่ว่าคนส่วนมากก็จะเดินกินไปชมบรรยากาศไปนะครับ ผมมามาดูคนก็มากกว่านะครับนะ หิวแล้ว ชอบแบบไหนแบบเป็นมังกรเหรอ เนี่ยครับ สัญลักษณ์ของ เอ่อ เยาวราชก็ต้องเป็นมังกรนะครับ คือขายดีมากนะ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่ กบก็มานะ <laughs> ด้านโน้นรู้สึกจะเป็นเวทีใหญ่นะครับ
อ้าวขอเสียงชาวเยาว เอาขอดูเอวชาวเยาวราชเลยค่ะ อ่ะอ่ะ ตึงตึงตึง ไป อ่ะอ่ะอ่ะ